ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยหกสิบห้า ตอน เงินสี่หมื่นจากเทวดา บรรดาเรื่องราวที่เป็นแนวอภินิหารของหลวงปู่สวง สำหรับเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ นับได้ว่าเป็นเรื่องหนึ่ง ที่ผมประทับใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องราวนี้ได้เกิดขึ้นกับคุณนก ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวง อาศัยอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี คุณนกได้เดินทางมารับหลวงปู่สวงไปพักที่บ้านของเธอ ที่อยู่ใกล้กับชายแดนกัมพูชา ก็จำชื่อหมู่บ้านไม่ได้แล้ว แต่คลับคล้ายคลับคลาว่าอยู่ในเขตคลองลึก โดยคุณนกได้มารับตัวหลวงปู่ไปก่อนวันหวยออกเพียงไม่กี่วัน ท่านผู้ฟังคงจะเข้าใจนะครับว่า สาเหตุเพราะอะไร ก็เนื่องจากว่าคุณนก เธอมีแผนที่ต้องการจะเอาหวยจากหลวงปู่นั่นเอง พอหลวงปู่มาถึงที่หมู่บ้านนั้น หลวงปู่ก็ได้ให้หวยแก่คุณนกและชาวบ้าน ก็ถูกกันทั่วหน้าทุกคน หลังจากที่ทุกคนถูกหวยกันแล้ว คุณนกก็ยังคงรั้งตัวหลวงปู่เอาไว้ ไม่ยอมให้กลับ เพราะตั้งใจจะให้อยู่บอกหวยในงวดต่อไปอีก ที่นี้ระหว่างงวดชนงวด มันก็จะมีระยะเวลาห่างกันหลายวัน ซึ่งหลวงปู่ก็อยากจะกลับ แต่ชาวบ้านแถบนั้น ต้องการให้หลวงปู่อยู่ต่อไปอีก หลวงปู่ขัดไม่ได้ จึงต้องอยู่ต่อ และงวดต่อมา จนกระทั่งวันหวยออก หลวงปู่ก็ให้หวยถูกอีก ในครั้งนี้มีคนรวยมากกว่างวดที่แล้ว จากการบอกกันปากต่อปาก เพราะว่าจากงวดที่ผ่านมาโดนกันตรงๆหลายคน ทุกคนก็เลยมีความเชื่อมั่น ต่างก็ทุ่มกันซื้ออย่างเต็มกำลัง แล้วหวยก็ออกตรงตามที่หลวงปู่บอก จนได้รับเงินมากมายกันทั้งหมู่บ้าน ฝ่ายคุณนกเมื่อเห็นดังนั้น ก็ทำท่าจะรั้งตัวหลวงปู่เอาไว้อีก ท่านลองนับวันดูนะครับ งวดหนึ่งมางวดที่สองก็สิบห้าวันแล้ว ถ้าจะอยู่ต่อไปอีก ก็จะเป็นเวลาสามสิบวัน คุณนกพยายามทำทุกวิถีทางที่จะไม่ยอมให้หลวงปู่หนีกลับศรีสะเกษท่าเดียว เหมือนกับว่าหลวงปู่ ไม่มีตัวช่วยแล้ว มีทางเดียวเท่านั้นก็คือ ส่งกระแสจิตไปหาลูกศิษย์ที่มีชื่อว่าคุณบุญเลิศ ซึ่งพักอยู่ในบ้าน ในเมืองอุบลราชธานี คุณบุญเลิศได้เล่าว่า ผมฝันครับ ฝันว่าหลวงปู่สวงมาหา บอกให้ช่วยไปรับที อยากกลับแล้ว สำหรับเรื่องของการฝัน ว่าเห็นหลวงปู่มาบอกให้ไปรับนี่ ไม่ได้เกิดขึ้นในครั้งแรกนะครับ คือว่าก่อนหน้านั้น ก็ฝันมาหลายหน ทุกครั้งก็เป็นเรื่องจริง คือหลวงปู่ต้องการให้ไปรับจริงๆคุณบุญเลิศจึงรีบขับรถออกจากบ้าน มุ่งหน้าเดินทางไปเมืองจันทบุรีทันที เมื่อไปถึงจังหวัดจันทบุรี ถึงในหมู่บ้านที่หลวงปู่สวงอยู่ คุณบุญเลิศก็ลงจากรถ พร้อมกับเห็นหลวงปู่ที่มีสีหน้าดีใจ หลวงปู่รีบเดินมาหา และเดินตรงมาที่รถจะขึ้นรถกลับให้ได้ ชาวบ้านแถบนั้นพยายามขอร้องให้หลวงปู่อยู่ต่อ แต่หลวงปู่ได้แต่ส่ายหน้า ในเมื่อทัดทานหลวงปู่ไม่อยู่ ชาวบ้านก็พากันมาแห่ล้อมรถ จนคุณบุญเลิศต้องไปเจรจากับชาวบ้าน แทบจะกราบทุกๆคน พวกชาวบ้านจึงยอมให้พาหลวงปู่กลับ แต่ก่อนที่หลวงปู่จะกลับ พวกชาวบ้านหลายๆคนต่างพากันรวบรวมเงิน มาถวายให้กับหลวงปู่ รวมแล้วได้เงิน สี่หมื่น บาทครบถ้วนพอดิบพอดี ซึ่งโดยปกติแล้ว หลวงปู่จะไม่รับเงิน ใครถวายก็จะส่งคืน แต่เมื่อชาวบ้านเซาซีก็จะรับเอาไว้ หลวงปู่รับเงินเอาไว้ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นแบบนี้ หลวงปู่จะเอาเงินนั้นไปเผาทิ้งต่อหน้าต่อตา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นคุณบุญเลิศจำได้ขึ้นใจ กับคำพูดของหลวงปู่สวง ที่มักจะพูดอยู่เสมอๆว่า เงินเป็นของไม่ดี คนตีกันฆ่ากันแย่งชิงกัน ก็เพราะว่าสิ่งนี้ เงินเป็นของไม่ดี แต่ในคราวนี้นับว่าแปลก เป็นครั้งแรก ที่เห็นหลวงปู่สวงรับเงินไว้ แล้วก็เก็บลงใส่ย่าม จากนั้นหลวงปู่สวงก็เดินขึ้นรถ คุณบุญเลิศจะเข้าใจในธรรมชาติของหลวงปู่สวงกับการเดินทาง ไม่ว่าจะไปไหน จะไปหนใด ก็สุดแล้วแต่หลวงปู่จะชี้นิ้วให้ขับไป คราวนี้ก็เช่นกัน หลวงปู่สวงให้นายบุญเลิศ ขับลัดเลาะไปตามถนนเลียบชายแดน ผ่านหมู่บ้านแปลกๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง แต่คุณบุญเลิศเองก็จำชื่อไม่ได้แล้ว จำได้แต่เพียงว่า หมู่บ้านนี้อยู่ใกล้กับอรัญญประเทศ ก็คือห่างจากอรัญญประเทศประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น พอขับรถผ่านหมู่บ้านมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่นัก หลวงปู่สวง ก็เอามือล้วงเข้าไปในย่าม แล้วหยิบเงินจำนวน สี่หมื่น บาท ที่ชาวบ้านได้ถวาย ก่อนจะออกจากบ้านคุณนกมา แล้วหลวงปู่ ก็โยนเงินจำนวนนั้นออกไปข้างทาง คุณบุญเลิศเห็นแล้วตกใจถึงกับเบรกตัวโก่งเลย บอกกับหลวงปู่ว่า ผมจะกลับไปเก็บเงินให้ครับหลวงปู่ หลวงปู่ก็บอกว่า ไม่เอาไม่เอา เงินของเขาไม่ใช่ของเราทิ้งไปทิ้งไป ส่วนคุณบุญเลิศก็นึกเสียดายเงิน จนร้อนรนอยู่ในใจ และคิดว่า แหมเงินตั้งสี่หมื่น จะมีใครบ้างที่จะไม่เสียดาย แทนที่โยนทิ้งเอามายกให้เรา ยังจะดีสักกว่า ที่นี้ในใจมันก็คิดถึงแต่เรื่องเงิน พยายามคิดที่จะหาทางที่จะกลับไปเอาเงินให้ได้ เหมือนเหตุการณ์เป็นใจ ที่พอดีคุณบุญเลิศ เหลือบมองไปเห็นวัดอยู่ริมทาง จึงแกล้งเลี้ยวเข้าไปส่งหลวงปู่ให้ขึ้นไปพักบนศาลา แล้วก็บอกกับหลวงปู่ว่า อยู่ที่นี่ก่อนนะครับผมมีธุระ ขอไปทำธุระเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมา หลวงปู่หัวเราะแห่แห่แห่ไม่ว่าอะไร แต่ในใจของหลวงปู่นั้นรู้ดีว่า จุดประสงค์ของคุณบุญเลิศนั้นต้องการจะไปที่ไหน แต่ไม่นึกไม่ฝันเลยว่า คุณบุญเลิศจะปลาตายน้ำตื้น จากคำพูดที่หลอกหลวงปู่ แต่ไม่ทันคิดว่า หลวงปู่นี่รู้ดีว่าเขาน่ะโกหก เพราะว่าเงินสี่หมื่นบาท ที่ทำให้คุณบุญเลิศไม่ทันคิด แล้วคุณบุญเลิศก็ขับรถย้อนกลับมาที่บริเวณที่หลวงปู่โยนเงินทิ้ง เมื่อไปถึงตรงบริเวณนั้น คุณบุญเลิศก็จอดรถ ลงไปหาเงินสี่หมื่นบาท ที่หลวงปู่โยนทิ้งไป แต่พยายามหาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็หาไม่พบ คุณบุญเลิศเองก็แน่ใจว่าจำไม่ผิดแน่ ตรงนี้แน่นอน แต่ทำไมถึงหาไม่เจอ ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า อาจจะมีใคร เก็บเอาไปแล้วก็ได้ จึงลองลองขับรถไปที่หมู่บ้านใกล้ๆที่เพิ่งผ่านมา คุณบุญเลิศ ก็เห็นคน มาออกันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ เมื่อจอดรถเสร็จ คุณบุญเลิศก็เดินไปถามว่า มีใครเห็นถุงเงินสี่หมื่นบาทบ้างไหมครับ เป็นเงินของหลวงปู่ ท่านลงไปถ่ายอุจจาระตรงข้างทางแล้วก็ลืมเอาไว้ คุณบุญเลิศสร้างเรื่องโกหกชาวบ้าน ที่จับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องเงินกันอยู่เพื่อหวังจะได้เงินคืนมา และแล้วชายคนหนึ่งก็ตอบกลับมาว่า ผมนี่แหละครับที่เก็บเงินได้ครับ ชายคนหนึ่งออกมารับอย่างองอาจผึ่งผาย โอ้โหดีจังเลยแหมนึกว่าจะสูญเงินไปแล้วซะอีก เออเออเออว่าแต่ว่าไปเจอเงินได้ยังไง คุณบุญเลิศถาม ชายคนนั้นก็ตอบว่า ผมคิดจะไปผูกคออยู่แถวนั้น แต่บังเอิญ ผมเหลือบไปเห็นถุงอยู่ใบหนึ่ง จึงได้เปิดออกมาดู เมื่อเปิดออกดูผมก็เห็นว่าข้างในเนี่ยเป็นถุงเงิน แล้วผมก็นำออกมานับดู นับไปนับมาก็ได้เงินสี่หมื่นบาทพอดิบพอดีเลย อ้าว พี่ชาย แล้วจะไปผูกคอทำไมแล้วจะไปผูกคอทำไม แล้วที่บอกว่ามันพอดิบพอดีเลยเนี่ยมันหมายความว่ายังไงเหรอ ที่ว่ามันพอดีน่ะ ชายคนนั้นก็ตอบว่า คือว่าผม เอาบ้านพร้อมกับที่ดินไปจำนองเขาในราคาสี่หมื่นบาท แล้วในวันนี้ก็เป็นวันที่ครบกำหนด ผมไม่มีเงินจะไปไถ่ที่คืน แล้วเขาก็จะมายึดบ้าน ผมก็คิดถึงภาพที่พ่อแม่พี่น้องผม จะไม่มีที่อยู่ พากันลำบากเพราะว่าผม ผมกลุ้มใจมาก ผมคิดหาทางออกไม่เจอ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเป็นความผิดของผมเอง ที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องต้องเดือดร้อน ไม่มีแม้กระทั่งที่ซุกหัวนอน ในเมื่อผมหาเงินมาไถ่ที่กับบ้านไม่ได้ ผมก็เลยไม่คิดที่จะอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีก คุณบุญเลิศได้ฟังชายคนนี้พูดถึงกับอึ้งพูดอะไรไม่ออก และแล้วผมก็เลยเก็บเงินทั้งหมดที่ผมเก็บได้นี่เอามาที่นี่ แล้วก็บอกให้ผู้ใหญ่บ้านรู้ แล้วก็ให้ชาวบ้านมาเป็นพยานให้ว่า เงินก้อนนี้นะผมเก็บได้ แต่ผมก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันว่า น่าจะเป็นเงินของพระ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นหน้ากฐิน ผมเองก็ยังรออยู่เลยว่า ถ้าไม่มีใครมาขอรับเงินคืน ผมจะเอาเงินก้อนนี้ไปไถ่บ้านแล้วก็ที่ ในเมื่อพอลุงมาบอกว่าเป็นเงินของพระ ท่านลืมเอาไว้ผมก็จะคืนให้ ทางคุณบุญเลิศถึงกับน้ำตาซึมพูดไม่ออก เหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอ คุณบุญเลิศหันหลังเดินกลับมาที่รถ และสตาร์ทเครื่องไม่พูดไม่จา ชาวบ้านมองตามแบบงงๆและก่อนจะออกรถไป คุณบุญเลิศได้พูดขึ้นมาว่า เงินเนี่ย หลวงปู่ท่านไม่ได้ลืมเอาไว้หรอก หลวงปู่ท่านให้นายนั่นแหละ เอาไปถ่ายที่บ้านเถอะ ชายคนนั้นรีบถามกลับมาทันทีเลยว่า แล้วหลวงปู่ที่คุณลุงว่าน่ะชื่ออะไรเลยครับ คุณบุญเลิศตอบกลับไปว่า ถึงบอกไป นายก็ไม่รู้จักหรอก รีบไปซะ เอาไปถ่ายบ้านเร็วๆ ก่อนที่จะถูกเขายึดบ้าน ว่าแล้วคุณบุญเลิศก็ขับรถออกไป แต่ในใจของคุณบุญเลิศนั้น คิดอายตัวเองที่โกหกหลวงปู่เอาไว้ว่าจะไปทำธุระ หลวงปู่นี่ เป็นผู้อย่างรู้จริงๆหลวงปู่ คือพระที่ผมกราบท่านได้อย่างสนิทใจ ท่านคือ อริยสงฆ์ในใจของผม ทางด้านชายผู้โชคดี ที่เดิมทีคิดสั้นนั้น ได้แต่ยืนมองตามรถที่ค่อยๆหายออกไปจนลับจากสายตา แต่เขาไม่มีทางจะเข้าใจได้เลยว่า คำพูดของนายบุญเลิศที่ว่า หลวงปู่นั้น คือหลวงปู่อะไร บทสรุปก็คือ หลวงปู่สวง รู้ได้อย่างไร ว่าจะต้องเอาเงินที่ชาวบ้านถวายมาให้ แล้วแถมยังมีจำนวนเงิน เท่ากับที่ชายคนนั้นเดือดร้อนอยู่พอดีแล้วหลวงปู่ รู้ได้อย่างไรว่า ต้องไปโยนตรงจุดนั้นณเวลานั้น นี่คือ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ผู้อยู่เหนือโลกเหนือความคาดหมาย ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ